นี่ป้าปูต้มเทกุ้งส้มค่ะ กุ้งส้มจากครัวไทยๆแล้วก็ไทยทูยูนะคะ เนี่ยอ่าเนี่ยวันก่อนป้าปูยำ วันก่อนป้าปูยำเสร็จวันเนียนป้าปูต้มเท ค่ะต้มเทคือกุ้งส้มเนียนทำได้หลายอย่างค่ะยำต้มเท ตุ๋นกับไข่ทำไข่ตุ๋นนั่นไข่ตุ๋นกุ้งส้มแต่ถึงเอาผัดกับไข่ก็ร้อยค่ะ พันนี้เลย เนี่ย ผลิตภัณฑ์จากครัวไทยๆและไทยทูยูถ้าใครสนใจอยากกินก็ ตรงเข้าไปเลยค่ะ ที่เพจของครัวไทยๆและไทยทูยูส่งทั่วไทยและทั่วโลกนะคะ มีเมนูหลากหลายให้เลือกกินค่ะ กินร้อยหมัก มาค่ะกินข้าวกันเหล่า ป้าปูก็เหนื่อยนี่วันนี้ทำกับข้าวหรือว่าเช้านี่ มาดูป้าปูใส่ลูกโดดไปกันเลยจ้ะ อืม เนื้อเนื้อค่ะ หลายร้อยนี่อืม ป้าปูนี่ชอบเล่นกับกุ้งส้ม กินได้ทุกมื้อ ป้าปูชอบกินอาหารบ้านๆนั่น อ๋อ นี่ นี่ให้เลยค่ะ อืมป้าปูใส่ลูกโดดไปกันเม็ดหนึ่ง หลายร้อย อ่ำ อืม ร้อยค่ะ ทำได้หลากหลายหลากหลายเมนู อันนี้ก็น้ำชุบเคยหอมค่ะ อืม ว่า น้ำข้าวได้แรง นี่เดี๋ยวรอบหน้าป้าปูจะทำไอ้นั่นผัดกับไข่ค่ะ ทอดกับไข่ก็ร้อย ตุ๋นกับไข่ก็ร้อย อืม ตั้งสูงๆนี่แต่เห็น อืม ลูกโตค่ะ ลูกผายซื้อไม้วันก่อน ก็ซื้อไม้ซ่องมัด ป้าปวนไปลาดมาไล่รอบล่ะไม่เห็น ลูกผายก็ซื้อมาให้ที่เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ เนี่ยได้เท่านี้ก็พอแล้วเนี่ย อืม เอฟ ซี บางคนก็ทักมาทาง ช่องแชทป้าปูเพื่อที่จะซื้อกุ้งส้มนะ ป้าปูก็ให้เนี่ย ช่องทางการซื้อไปค่ะ สั่งได้ทั้งทางไลน์ทางเพจ เฟซบุ๊ก และก็โทร ใครอยากกินมันป้าปูสั่งเลยค่ะ ถ้าไปแล้วเมนูของเขาเยอะแยะ มีให้เลือกกินกันหลากหลายค่ะ แต่ร้อยทุกเมนูของเขา กุ้งตัวใหญ่ๆยำร้อยรสชาติร้อยค่ะไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นล่ะ ถ้ายำก็คือความหอม รีบๆแล้วก็คลุกๆกินได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปใส่อะไรหรอก ลูกเนียงอ่อน ก็ราดด้วยน้ำชุบค่ะ ลูกเนียงนี่ต้องกินที่ร่องน้อย น้อยมันแหละผมเป็นลูกเนียงอ่อน อืม ปลาปูใส่ลูกโดดไปกัน ก็ กับข้าวบ้านๆแบบนี้เป็นกับข้าวที่ว่าป้าปูชอบกินมาก มันร้อยเนี่ย กินข้าวได้เนี่ย อืม อร่อย